พระอริยสงฆ์รูปที่สิบเจ็ด พระญาณสิทธาจารย์ หลวงปู่สิมพุทธาจาโร วัดถ้ำผาปล่อง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ พระเดชพระคุณ หลวงปู่สิมพุทธาจาโร พระอริยเจ้าผู้มีกลิ่นศีลธรรมกำจรกำจาย ท่านทุ่มเทชีวิตจิตใจในเพศพรหมจรรย์ บากบั่น ดำเนินตามรอยพระบุรพาจารย์ อุปนิสัยละมุนละไม มีเมตตาเป็นสาธารณะ ใจเด็ดเดี่ยว มุ่งหวังเพียงความหลุดพ้น ได้รับคำชมจากท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตว่า เป็นดอกบัวที่ยังตูมอยู่ เบ่งบานเมื่อใดจะยิ่งส่งกลิ่นหอม ท่านเก่งในการพิจารณาอสุภกรรมฐาน สามารถอธิบายในกายคตาสติกรรมฐาน พิจารณากระดูกสามร้อยท่อนได้อย่างพิสดาร ท่านถือเคร่งในโสสานิกังคธุดงค์คือการเข้าไปเยี่ยมป่าช้าพิจารณาซากศพเป็นวัด ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ที่บ้านบัว ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรของนายสาร และนางสิงห์คำ วงเข็มมา ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ณ วัดศรีสงคราม ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ท่านได้อุปสมบทในวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ณ วัดศรีจันทราวาส ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพระครูพิสารอรัญญเขตจันเขมิโยเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สิงห์ขันติยาคโมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระประหลัดดวงจันทร์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นต้นมา ท่านได้จำพรรษาที่วัดถ้ำผาปล่อง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพานในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สิริอายุรวมได้ แปดสิบสอง ปี เก้า เดือน สิบเก้า วัน หกสิบสาม พรรษา